อ่ะส่วนอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง นะคะ
ฮะ
รถทัวร์เนี่ยที่ไปพุ่งชนตอม่อสะพาน
โอ้
มีคนเสียชีวิตไป แปด คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยทีเดียว
ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ โชเฟอร์ที่ขับรถรับสารภาพแล้วค่ะ
นี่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 ดูดูจังหวะนี้ก่อนฮะบวก
นี่ ดูภาพนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสระบุรีนะคะคุณผู้ชม คือ
เป็นไงฮะหลับในเออ
พุ่งเข้าไปชนเต็มๆเลย รับสารภาพแล้วว่าที่ขับแล้วพุ่งไปชนแบบนี้ช่วงนั้นเกิดอาการวูบ วูบจากการที่เสพยาบ้าคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่คือสดสดร้อนๆเลยที่สารภาพนะคะ
ฮะ
เนี่ยค่ะ ทางพันตำรวจเอกเชษชัยเชษสิริผู้กำกับสภ.เมืองสระบุรีนะคะ ก็บอกว่าคนขับรับสารภาพ คือเขาจากการที่ตรวจร่างกายเนี่ยค่ะ พบว่านายนรินทร์นรินทร์ศาสตร์หงสาคนที่ขับรถทัวร์คันนี้มีสารเสพติดคือเมทแอมเฟตามีนแอมเฟตามีนในยาในร่างกายนะก็คือยาบ้านี่แหละตำรวจก็นำตัวมานะคะ ก็รับสารภาพว่าเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุและเสพยาบ้ามาจริง แล้วเขาเนี่ยคือเป็นคนขับคือแตะมือกันนะเขาเป็นคนขับคนที่สองก็จะเริ่มขับจากขนส่งนครราชสีมาจะเข้ากรุงเทพ
อ๋อ ครับ
นะคะเนี่ยค่ะแล้วพอมาถึงจุดตรงตอม่อสะพานเนี่ยแหละค่ะวูบหลับสะดุ้งตื่นตอนนั้นก็ได้รถเนี่ยเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์เกาะกลางแล้ว
อืม
ถลายไปชนเสาสะพานต่างระดับทำให้มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะซึ่งตอนที่ชนเนี่ยก็ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะโอ้โหอันตรายจริงๆนะคะก็เจอข้อหานะคะสองข้อหาด้วยกันขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประจำรถเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดสระบุรีต่อไป นี่มีคนเสียชีวิตถึงแปดรายบาดเจ็บยี่สิบสองรายนะคะ
โอ้โหขับรถโดยสารเสพยาบ้าพาเขามาตายโอ้โห
เนี่ยค่ะ อืม ค่ะ